สวัสดีครับช่างแล็กนะครับวันนี้เอาของดีมาให้ชมกันอีกแล้วนะครับตัวนี้เป็น on grid นะครับเป็น Inverter on grid นะระบบเป็น high volt นะครับ4แผงขึ้นนะครับ4แผงจนถึง10แผงนะครับ ตัวนี้นะครับ5,000 วัตต์นะตัวนี้ 5,000 วัตต์ก็สเปค nameplate อยู่ในคู่มือนะครับ ไม่มีให้เห็นตรงนี้นะครับ รับPV เข้า2 port นะครับ2คู่1 2 2คู่นะครับมีสวิตช์ปิดเปิดตรงนี้นะครับเป็นDC สวิตช์นะครับแล้วก็ output port ตรงนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็น RS 485นะครับอาจจะต่อกันย้อนได้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับรุ่นนี้ นะครับ ตัวนี้ไม่มีกันย้อนให้นะครับตัวนี้ไม่มีกันย้อนให้มีแต่ตัวเครื่องแบบนี้เลยนะครับเปล่าๆแบบนี้แล้วก็ เป็นแจ็ค AC ตรงนี้มีให้นะครับ อุปกรณ์อย่างอื่นไม่มีนะครับก็ตัวเครื่องนะครับตัวนี้รันได้นะครับ 5,000 วัตต์เต็มนะครับเดี๋ยวจะให้ดูไส้ในแน่นมากนะครับ ตัวนี้นะของดีนะยี่ห้อนี้ก็ อาจจะ ไม่ค่อยคุ้นแต่อาจจะเคยใช้ เมื่อนานมาแล้วนะครับยี่ห้อนี้เนาะก็เคยทำตลาดแต่ตอนนี้อาจจะ ไม่คุ้นหรืออาจจะมีรุ่นใหม่ออกมาหรือเปล่านะครับยี่ห้อนี้นะ นี่มีหน้าจอนะครับ display นี่ อาจจะมีแสงสะท้อนน่ารำคาญหน่อยนะครับตอนนี้มันรันแค่400 วัตต์นะครับเพราะว่ามันแสงหมดแล้ว แล้วก็ผมต่อเข้าแค่4แผ่นซึ่งเป็นแผ่นแตกด้วยนะครับแผ่นแตกละเอียดเลยเป็นเม็ดข้าวโพดนะครับตอนนี้รันแค่400 วัตต์นะก่อนหน้านี้นะครับ test run ไป1,000 กว่าวัตต์นะครับตอนนี้รันได้นะครับกำลังวัตต์เต็มๆนะครับมีหน้าจอสามารถ ดู status ต่างๆได้เอา นี่ทำไมแสงสะท้อนอ่ะไม่เป็นไรนะครับ มี backlight นะนี่ ค่อยชัดขึ้นมาหน่อยนะครับ นี่เห็นไหมสามารถดู status หรือตั้งค่าต่างๆได้นะครับ to time ถ้าเราเซตวันที่นะครับถ้าเรา set date time set วันที่ไว้เรียบร้อยตรงนี้ to time สามารถดู curve ดูกำลังวัตต์ว่าแต่ละวันนะครับเราทำได้มากได้น้อยตรงนี้ดูได้นะครับ นี่ตอนนี้สถานะ run อยู่PV เข้ามา100ตอนนี้128 โวลต์ก็ run ได้แล้วนะครับตอนนี้เห็นไหมกินกระแส DC อยู่ 2.6 แอมป์นะครับ ฝั่ง grid output นะครับตรง ฝั่ง AC ขับออกไปที่ 1.5 แอมป์นะครับตอนนี้นะครับ อาจจะน้อยแหละเพราะว่าแดดหมดแล้วนะครับตอนนี้นะ คู่มือการตั้งค่านะครับ ตัวนี้สามารถหาได้ทางอินเทอร์เน็ตนะครับ คู่มือไม่ได้มีให้ไปนะครับมันไม่มีมาด้วยนะก็มีแบบตัวเครื่องมาแบบนี้เลยนะครับใครสนใจนะ ราคาถูกนะครับตัวนี้ปล่อยให้ถูกๆกันไปเลยนะครับ นี่มีอยู่ตอนนี้4เครื่อง4ตัวนะครับกำลัง test อยู่ นะครับ2ตัวนี้นะครับยัง ไม่เสร็จนะครับจะต้องมีการแก้ไขก่อนนะครับส่วน2ตัวนี้พร้อมแล้วนะครับใครสนใจนะครับจับจองกันได้นะครับใครพร้อมเอาเลยนะครับมาเร็วไปเร็วนะครับใครที่กำลังมองหาอยู่ ก็ถ้าพร้อมแล้วนะครับถ้าพร้อมไม่ต้องลังเลนะครับเอาเลยนะเพราะฉะนั้นเพราะว่ามัน ก็เวลาผมปล่อยของลงแต่ละทีทักกันมาเยอะมากใครพร้อมก่อนใครพร้อมรับก่อนผมก็ให้คนนั้นนะครับยังไงก็ต้องขออนุญาตนิดนึงนะครับว่าถ้าสมมุติจองเฉยๆอย่างเงี้ยจองปากเปล่าอาจจะ ถ้าตอบกลับช้าหรือถ้าผมทักไปแล้วยังไม่ตอบยังไม่พร้อมผมก็ต้องขออนุญาตให้คนที่เขาพร้อมก่อนนะครับแต่รับจองคือถ้าจองแล้วเอาจริงๆถ้าคุยกันแล้วเอาชัวร์ๆอย่างนี้ผมก็เอา เก็บเครื่องไว้ให้ได้นะครับแต่ไม่ใช่ว่าเก็บเครื่องสิไม่ ทำเครื่องเสร็จผมสามารถเอาไว้ให้ได้นะ แต่ไม่รับจองข้ามเดือนข้ามปีนะครับจองแล้วต้องเอานะก็มีหลายคนนะครับทักมากันตอบไม่ทันเพราะฉะนั้นแล้วใครพร้อมก่อนผมก็ให้คนนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับเรามาดูข้างในกัน ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ผมได้เตรียม ไว้แล้วนะครับบอกเลยว่าหนักมากนะครับตัวนี้เคสใหญ่ดูไส้ในสินะครับ อลังการงานสร้างนะครับน้องๆแบรนด์ชั้นนำเลยนะครับผมไม่รู้นะแบรนด์นี้มันอยู่ใน ตลาดมันอยู่ใน second ไหนมันอยู่ในระดับไหนนะครับแต่ก็คิดว่า น่าจะ กลางๆนะครับกลางๆไม่ถึงกับตลาดบนหรือไม่ใช่ตลาดล่างแน่นอนนะครับ ดูไส้ในขนาดนี้ไม่ใช่ตลาดล่างแน่นอนเป็นตลาดกลางไปค่อนบนนะครับเพราะว่าอุปกรณ์แน่นมากนะครับเห็นไหมคาปาเบลอเบล่านะครับ ก็ไม่มีจุดไหนเลยที่บอกที่เป็นอุปกรณ์แล้วไม่ได้ใส่มานะครับทุกตัวใส่มาหมดเลย ในนี้นะครับ วงจรแน่นมากๆเลย หลายคนบอกว่าอ้าวแกน boost อยู่ไหนนะครับแกน boost อยู่ด้านใต้เดี๋ยวจะให้ชมกันนะครับตัวนี้เป็นบอร์ด control ที่เหลือก็อุปกรณ์ภาคกำลังทั้งหลายแหล่นะครับ บอกได้เลยว่า แน่นมากนะครับอาจจะดูไม่ชิดไม่เบียดไม่แน่นแต่รายละเอียดวงจรครบมากนะครับเพราะมันเป็นบอร์ดใหญ่ มันก็เลยดูอาจจะโล่งๆแต่ที่จริงแล้วนะครับครบทุกจุด นะ วงจรที่เขาออกแบบมานะครับที่ดีไซน์มาอุปกรณ์ทุกจุดใส่หมดเลยนะครับไม่มีว่างเลยดูสังเกตเลยนะครับ ไม่มีจุดไหนที่ว่าไม่ใส่อุปกรณ์เลยนะครับใส่ครบทุกจุดนะครับ เพราะว่าบางตัวนะครับบางรุ่นบางยี่ห้อ อาจจะใส่อุปกรณ์ครบบ้างไม่ครบบ้างหรือบางตัวอาจจะคิดว่าไม่จำเป็นก็ไม่ใส่มาก็มีหรือบางตัวนะครับ อาจจะเป็นบอร์ดที่สามารถทำกำลังได้หลายรุ่นอาจจะเป็นบอร์ดรุ่นเดียวบอร์ดตัวเดียวกันแต่อาจจะเป็นแยกย่อยหลายรุ่นอาจจะ 3,000 วัตต์ 5,000 วัตต์ หรือว่า10 กิโลวัตต์อะไรก็แล้วแต่เขาก็เลยใส่อุปกรณ์ครบบ้างไม่ครบบ้างแต่ตัวนี้นะครับรู้สึกจะเป็น บอร์ดรุ่นตัวบนแล้วนะครับ5 กิโลวัตต์ 5,000 วัตต์เขาก็เลยใส่มาเต็มทุกเม็ดเลยนะครับทีนี้ผมจะให้ดูแกน boost นะครับตัวนี้มีพัดลมนะ โอ้ยบอกได้เลยว่าหนักมากน่าจะ 20-30 โลได้นะครับดูดิ heatsink ขนาด heatsink นี่ก็กี่โลแล้วเนี่ยนี่มีสวิตช์ DC แล้วก็พัดลมมีฝั่งเดียวฝั่งนี้ไม่มีพัดลมเพราะว่าอุปกรณ์พวก IGBT จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ แกน boost นี่ฝังอยู่ในนี้เลยนะครับ น่าจะมีสัก4แกนได้นะครับ1 2 3 4ฝังอยู่ในนี้นะครับระบายความร้อน หุ้มไว้ด้วยหล่อไว้ด้วยซิลิโคน นะครับหล่อไว้ด้วยเรซินที่ มันนำความร้อนได้เพราะฉะนั้นแกน boost มันจะถูกระบายความร้อนด้วย heatsink ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นความร้อนสะสมก็จะไม่มีแถมยัง นะครับตัวนี้ใส่พัดลมมาด้วยนะครับ ก็โอเคนะครับตัวนี้ เอายาว <coughs> เอาขึ้นได้ลงไม่ได้ อุ้ย นะครับหนักมากๆตัวนี้นะครับใครที่มองหาเครื่อง on grid นะครับ Inverter on grid มือ2อยู่ก็นะครับทักมาเลยสนใจจองไว้ได้นะครับ ก็จองไว้ในที่นี้ก็คือว่าจองไว้พอผม test เครื่อง เสร็จทำงานเต็มระบบถ้าจองแล้วก็ต้องเอาเลยนะครับไม่งั้นผมก็จะให้คนที่เขาพร้อมก่อนนะครับไม่อยากจะ ให้เครื่องมันเก็บไว้แล้วก็ บางคนเขาอาจจะเสียโอกาสไปนะครับ ก็ต้องอันนี้ก็ต้องเข้าใจกันด้วยนะครับสำหรับ ลูกค้าเนาะ ทีนี้นะครับตัวนี้เหมาะกับใครเหมาะกับคนที่ใช้ไฟเยอะมากๆนะครับใช้ไฟเยอะมากๆแล้วอยากเอาตัวนี้ไปเสริมเพื่อที่จะประหยัดไฟนะครับตัวนี้ มันไม่มีกันย้อนมันก็เลยไม่เหมาะสำหรับคนที่บ้านที่ใช้ไฟไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับถ้าใช้ไฟไม่เยอะ ตัวนี้ถ้าเราต่อเข้าไปมิเตอร์อาจหมุนย้อนได้นะครับแต่มันก็มีเทคนิคอยู่นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเอาตัวนี้ไปสำหรับบ้านไหนที่ใช้ไฟไม่ค่อยจะเยอะ เราก็ต่อแผงไม่ต้องต่อเข้าเยอะนะครับมันเริ่มทำงานที่ 4 แผ่นถ้าเราใช้ไม่เยอะ เราก็จัดให้มันสัก 4 แผ่น ตอนที่มันเริ่มทำงานเต็มที่ก็ราวๆ500 หรือ 1000 วัตต์อะไรอย่างนี้นะครับ มิเตอร์จะได้ไม่หมุนย้อนเยอะนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในตอนที่เราไม่มีโหลดมิเตอร์ก็ อาจจะมีโอกาสหมุนย้อนได้อีกอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องเข้าใจนะครับ ใครที่ใช้ on grid inverter on grid ที่ไม่มีกันย้อนนะครับ คุณต้องเข้าใจว่า มิเตอร์อาจจะหมุนย้อนได้ แต่ถ้าบ้านคุณนะครับ เน้นใช้ไฟกลางวันนะครับ แล้วก็ใช้ไฟเยอะอยู่แล้วด้วยนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องหมุนย้อนนะครับ ไม่หมุนย้อนแน่นอน ถ้ากลางวันใช้ไฟเยอะอยู่แล้วนะครับ อย่างเช่น ร้านค้าร้านรวงทั้งหลายแหล่นะครับ อาจจะพวกตู้ชงตู้แช่นะครับ ถ้าเปิด run กลางวันอยู่แล้วอย่างเงี้ยไอตัวนี้เหมาะเลยนะครับ 5,000 วัตต์นะครับ ขอแค่คุณมีแผงนะครับ run ได้จริง 5,000 วัตต์นะ ก็เริ่มต้นที่ 4 แผงขึ้นไปจนถึง 10 แผงนะครับ ถ้า 10 แผงไม่พอก็ ขนานมาสัก 2 string อาจจะเป็น ให้ซอยย่อยลงมาอาจจะเป็น 16 แผงนะครับ string ละ 8 แผงก็เป็น 16 แผงก็ต่อเข้ามาได้นะครับ ให้มัน run ยาวๆเลย ตัวนี้นะครับเหมือนกัน มาตรฐาน IP 65 กันน้ำกันฝุ่นนะครับ กันน้ำกันฝุ่นไม่ใช่ว่าเอาไปจับไปจุ่มน้ำอันนั้นไม่ได้นะ กันน้ำกันฝน ตัวนี้กันน้ำฝนนะครับ ไม่ใช่กัน จมน้ำนะครับ ก็ใครสนใจนะครับรีบเลย ตอนนี้ ที่พร้อมๆแล้วพร้อมตอนนี้ก็ 2 เครื่องนะครับ อีก 2 เครื่องยังต้องเทสก่อนนะครับ ก็สั่งจองไว้ได้ใครที่สนใจนะครับ มาเร็วไปเร็วนะครับ ของผม เพราะฉะนั้นแล้ว ใครที่สนใจนะครับ ก็ไม่ต้องลังเลกันนะครับ ใช้งานได้จริง ถ้าใช้งานไม่ได้ก็ส่งคืนผมได้ผมคืนเงินให้นะครับ โอเคนะครับ ใครสนใจก็ทักกันมา